สวัสดีครับ คำสั่งอันนี้เป็นคำสั่งวนลูป for นะครับ หรือคำสั่งอื่นๆก็ได้นะครับ คือการใช้นะครับดูภายในวงเล็บนี้นะครับ i เท่ากับ0 i มากกว่า time นะครับ i พัดพัดนะครับ ส่วนบรรทัดที่2นี้นะครับที่ผมคอมเมนต์ไว้นะครับ i เท่ากับ time นะครับ i มากกว่า0 i ลบๆนะครับ อันนี้จะกินรอมน้อยกว่านะครับ แต่แรมจะกินเท่ากันนะครับแต่ต่างกันที่รอมนะครับ สำหรับอันนี้จะกินรอมมากกว่านะครับ ส่วนอันนี้จะกินรอมน้อยกว่านะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับ สถานการณ์นี้อันนี้ for i เท่ากับ0เนี่ยกินมากกว่าครับสำหรับสถานการณ์นี้นะครับ ผมก็จะทำการ rebuild ครับ จากนั้นผมก็จะดูนะครับอันนี้ด้วยนะครับ for j เท่ากับ0 j มากกว่า j น้อยกว่า124นะครับ j พัดพัดนะครับ อันนี้นะครับเป็นแบบพัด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 นะครับ เป็นฟังก์ชัน delay นะครับอันนี้ delay ระดับ1 millisec นะครับ ครั้ง delay ครั้งละ1 millisec นะครับ ทีนี้ผมก็จะดูนะครับ25 ไบต์นะครับแรม data ก็คือแรมนะครับ25 ไบต์นะโค้ดก็คือ ROM นะครับ335 ไบต์นะครับ จำไว้ว่า335 ไบต์นะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ ROM นะครับส่วนแรมจะเท่าเดิมครับ25 ไบต์ ผมก็จะเอาคอมเมนต์นะครับย้ายมาที่ for นี้ครับปิดไปเพื่อไม่ให้ compiler เห็นนะครับ ดังนั้นผมก็ย้ายคอมเมนต์ปิดที่ตรงนี้นะครับทีนี้ผมก็จะใช้คำสั่งว่า i เท่ากับ time i มากกว่า0 i ลบๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ i เท่ากับ i j นะครับ j เท่ากับ124นะครับ j มากกว่า0นะครับ j ลบๆนะครับแต่ใช้แบบลบนะครับ ทีนี้ผมก็จะรีวิวครับ หลังจากรีวิวนะครับเห็นไหมครับโค้ดกลายเป็น317นะครับ เมื่อกี้ ถูก น้อยกว่ากันเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผม จำไว้นะครับมันห่างกันเยอะเลยนะครับ10 กว่าไบต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ครับ คลิกรีวิวครับ จำไว้นะครับที่ไออย่างรอมเมื่อกี้นะครับ317อันนี้335ครับ ประหยัดรอมฝ่ากัน18ไบต์เลยนะครับ ถ้าเราเขียนอย่างนี้นะครับ แบบพัดๆอย่างนี้นะครับ จะกินรอมเพิ่มขึ้นอีก18ไบต์นะครับถ้าหากว่าเราใช้แบบนี้นะครับเป็น i ลบๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะประหยัด ROM นะครับไป 18 ไบต์เลยนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับ แต่สถานการณ์นี้นะครับ i ลบๆนะครับ ประหยัด ROM มากกว่ากันนะ ลองทีครับ ลองทีนะครับ คลิกรีวิวครับ317ครับ เห็นไหมครับแรม25 ไบต์เท่ากันนะครับ ส่วน ROM จะต่างกันนะครับ จะ save ROM ไปได้มากนะครับ อันนี้สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ